สวัสดีครับ พบกันเป็นคลิปที่สามนะครับ ห้าสิบเก้าอัพ KLEDLUB คนแก่ วันนี้ตามที่สัญญาไว้ครับเป็นเรื่องของตัวกูของกูนะครับ อันนี้ผมสรุปให้เป็นหัวข้อเรื่อง ชื่อคลิปว่า ทางลัด ทางลัด แล้วก็ทางลัดความลับนะครับ ซึ่งผมก็ค้นมาจากในนี้ครับคือท่านพูดถึงเรื่องทางลัด ทางลัดสู่ความสำเร็จนะฮะแล้วก็ความลับนะฮะความลับของ การปฏิบัติธรรมให้มันง่ายนะครับง่ายก็คือ ทุกคนรับได้นะครับ ก่อนที่จะเข้าถึงตัวกูของกูเราต้องไม่เท้าถึงเรื่องประวัติศาสตร์ของศาสนาพุทธก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีศาสนาพุทธนี่ศาสนาพุทธที่เกิดที่ประเทศอินเดียใช่ไหมฮะ แล้วก็ก่อนก่อนที่จะเกิดศาสนาพุทธนี่มันก็จะมีพวกพราหมณ์พวกฮินดูอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พระพุทธเจ้านี่ท่านตรัสรู้ท่าน ท่านค้นพบ คำสอนที่เป็นศาสนาพุทธท่านก็นำมานำมาเผยแพร่นะครับแต่ว่าแต่ว่า พูดถึงเรื่องมวลชนคือชาวบ้านมันก็มีมีอยู่แล้วที่นับถือครับพระเจ้าก็บอกว่า ก่อนที่จะมาเผยแพร่เนี่ยท่านก็ท่านก็มีกุศโลบายคือเราจะไปหักด้ามพระว่าสิ่งที่เขานับถืออยู่แล้วเนี่ยมันไม่ถูกเราก็ทำไม่ได้ใช่ไหมฮะพระเจ้าก็ว่าเอาเอาศาสนาพุทธเข้ามาเผยแผ่แล้วก็แทรกเข้าไปมันก็เลยกลายเป็นว่า ศาสนาพุทธเนี่ยพุทธกับพราหมณ์เนี่ยมันเลยผสมกันเข้ามาเผยแพร่ในบ้านเรานะฮะบ้านเราก่อนหน้านั้นก็ยังมีศาสนาพราหมณ์เข้ามาอยู่แล้วนะฮะคือนับนับถือพวก พูดผีวิญญาณปู่ย่าตายายปู่ทวดอะไรนะฮะ แล้วก็ หลังจากนั้นมารู้สึกว่าจะมีอยู่ รัชกาลที่เท่าไหร่ไม่รู้ลองไปอ่านดูนะฮะ เขาก็ว่าเออมันมีปัญหาว่ามันแยกไม่ออกระหว่างไอ้พุทธแท้กับพุทธเทียมเนี่ยท่านเลยให้ให้แยกสองไอ้สองฝ่ายคือเป็นฝ่ายธรรมยุทธ์กับมหานิกายนะฮะ คือสายวัดป่ากับวัดบ้านนะฮะ วัดป่าก็คือจะเน้นเรื่อง เรื่องเอ่อ เรื่องที่เป็น เป็นพุทธล้วนๆนะครับของวัดป่าวัดป่าวัดป่าก็ยัง พระวัดป่าก็ยังแยกเป็นสองสองสองแนวอยู่นะครับคือแนวสาย สายปฏิบัติกับสายพัฒนานะครับ วัดป่าสายสายพัฒนาก็อย่างหลวงพ่อผมมาคือพระธรรมดิลกหรือพระเทพกวี พระพยอมนี่ผมก็ว่าใช่นะครับคือเป็นคือเป็นพระที่ไม่ได้เน้นเรื่องการก่อสร้าง โบสถ์วิหารวัดวาอารามจะเน้นเรื่องธรรมชาติแล้วก็เน้นเรื่องของการพัฒนาคนอันนี้คือวัดป่าสาย สายสายพัฒนานะครับไม่เชื่อเรื่องของภูตผีวิญญาณเนี่ยครับไม่เชื่อเรื่องเจ้าที่หรือเรื่องบนบานศาลกล่าวนะครับ ทำบุญ ทำบุญคือเน้นทำบุญเพื่อตัดกิเลสนะครับแล้วก็ลดโลภแล้วก็รู้รู้จักการแบ่งปันแล้วก็รู้จักการให้นะฮะอันนี้คือสายวัดป่านะครับ แต่สายวัดบ้านนี่ก็ สายวัดบ้านนี่ก็เน้นเน้นสิ่งที่ก่อสร้างที่มันเป็น โบสถ์วิหารเจดีย์อะไรนะคือเป็น เน้นเน้นบูชาวัตถุครับไม่ได้เน้นให้ปฏิบัติทางด้านจิตใจนะฮะ ก็คือ คือจะเน้นเรื่องบนบานศาลกล่าวอย่างอย่างการยกไหว้ก็สาธุขอให้ ถูกหวยให้ร่ำให้รวยให้เรียนเก่งอะไรเนี่ยก็คือเป็นเป็นเน้นเรื่องของ บนบานศาลกล่าวนะครับ แล้วก็ทำเพื่อ ทำเพื่อ ทานไปให้พ่อเกิดแม่เกิดอะไรเงี้ยหรือว่า เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยหรือว่าทำเพื่อ เอาไว้กินในชาติหน้าอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งอันนี้แม่ผมก็เคยเป็นผ่านตรงจุดนี้มาก่อนนะฮะ มันก็เลยมันก็เลยมีสองแนวเนี่ยคือทุกวันเนี่ยครับก็คือสายวัดก็ ก็อย่างสวนโมกนะฮะสวนโมกก็เดี๋ยวนี้ก็กระจายไปอยู่หลายๆจังหวัดนะครับที่กรุงเทพก็รู้สึกมีนะฮะสวนโมก แล้วก็ที่เชียงใหม่เรานี่ก็วัดที่ออกแนว แนววัดป่าก็ที่เห็นชัดก็คือวัด วัดอุโมงค์นะฮะคือจะเน้นเรื่องความสงบร่มเย็นของธรรมชาติเน้น เน้นปฏิบัติธรรมในท่ามกลางความเป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้จบนะครับเรื่องของพุทธนะครับคือแยกแยกเป็นสองแนวคือวัดป่าวัดบ้านนะครับเน้น เน้นเป็นพุทธล้วนแล้วก็พุทธพราหมณ์ฮะคือพุทธผสมพราหมณ์นะฮะ อันนี้เข้าเรื่องของ ตัวกูของกูนะครับ ตัวกูของกูนี่ก็ อันนี้ผมก็ยังงงอยู่ว่าผมเข้าใจยังไงคือผมเข้าใจว่าของพุทธทาสกับท่านปัญญานี่ แนวสอนอันเดียวกันนะฮะแล้วก็ ผมเจอผมก็จำไม่ได้ว่าผมเจอใครนะ แต่ว่า น่าจะเป็นหลวงพ่อปัญญาหรืออะไรไม่รู้นะที่หอกเทศนาตอนเช้าอ่ะผมจำจำเสียงท่านได้ ท่านก็จะเน้นเรื่องของ ของการปฏิบัติ ผมคั่นไว้แค่สองหน้านะ เพราะว่ามันมันยาวมากนะครับ อันนี้ตั้งแต่สิบ สิบ สิบสองกันยายนปีสองพันห้าร้อยสี่แล้วนะครับมันก่อนที่ผมจะเกิดอีกนะครับเนี่ย แล้วทำไมผมมาเจอไอ้ มาเจอไอ้ หนังสือเล่มนี้แล้วก็ รู้สึกว่าเหมือนผมเพิ่งเจอท่านนะครับ อ่าท่านพูดถึงเรื่องอันนี้ผมขอก้มหน้าอ่านเพราะว่ามัน มันยากแล้วผมกลัวมันผิดพลาดไงถ้าพลาดไปแล้วก็มันมันเป็นบาปกับผมนะ <laughs> ผมกลัวมากเพราะว่าเรื่องนี้ผมกลัวมากเพราะว่า กลัวคนวิจารณ์ว่าเรา เราอวดรู้อวดเก่งอะไรนะแต่ที่จริงไม่ใช่ผมไม่เก่งนะผมยังต้องกางหนังสือนะแล้วก็ เจออะไรดีก็เอามาเผยแพร่มันเป็นมันเป็นความลับของผมนะ <laughs> ถึงมาเจอ แต่ความลับนี้ผมไม่ได้พูดคนเดียวนะในนี้ท่านเขียนไว้เลยนะ <laughs> ท่านท่านเขียนในในเรื่องของตัวกูของกู ในบทของอานาปานสตินะ เขาบอกว่านี่แหละความลับ <laughs> ความลับนะฟังให้ดีนะ ความลับเมื่อปฏิบัติอย่างนี้ย่อมเป็นการบอยคอตหรือเปล่า บอยคอตบอยคอตภาษาอังกฤษก็มี B O Y C O T T เนาะอ่านว่าบอยคอตอันนี้ผมค้นมาละถูกต้อง แปลว่าคว่ำบาตร คว่ำบาตร คว่ำบาตรหรือว่าหักดิบนะ คว่ำบาตรคว่ำบาตรก็คือบาตรที่ ที่พระท่านบิณฑบาตน่ะคือถ้าถ้าถัดจริงๆก็คือคว่ำเลยไม่กินเลยครับ แต่ของผมนี่ผมมาประยุกต์เป็นคำว่าหักดิบนะฮะ ความลับในที่นี้ก็คือ คือ คือบอยคอตอะบอยคอตกิเลสบอยคอตหรือคว่ำบาตรกิเลสนะครับกิเลสอย่างสิ้นเชิงครับกิเลสคราวที่แล้วผมพูดไปแล้วนะครับกิเลสฮะ กิเลสก็พวก พวกเรื่องที่มัน เป็นทุกข์ที่เขาเรียกว่าทุกข์ที่มัน ทุกข์ ทุกข์ที่มันเราคิดผิดอะที่ทุกวันที่เราคิดว่ามันเป็นสุขแต่ว่ามันเป็นทุกข์นะครับ มันมีมันมีสุขแท้สุขเทียมอีกนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องลึกซึ้งนะ คือ คือ ไม่ต้องไม่ต้องลงมือฆ่านะท่านบอกว่าบอยบอยคอตคือการคว่ำบาตรอะ ไม่ต้องไม่ต้องไปลงมือฆ่ามันแต่ว่าการปฏิบัติที่ถูกต้องอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกนั่นแหละคือเป็นผู้ฆ่าเห็นไหม คือคือเราปฏิบัติวันละครั้งหรือว่าคิดวันละครั้งก็ยังน้อยไปนะคือทุกลมหายใจเข้าออก อย่างลุงนี่ก็คือเอ่อมรณสติไงคิดว่าเราแก่แล้วไง เราจะไม่โลภอะไรเงี้ยเพราะไม่อีกไม่อีกกี่ปีเราก็ตายเงี้ยตายแล้วเอาไปไม่ได้เงี้ยเราก็พอไงไม่ทำแล้วไง พอแล้วเพราะเหลือเพราะที่มีเราก็พอแล้วไงครับ ก็คือคิดแบบหักดิบหรือคือคว่ำบาตรคือต้องคิดอยู่ ต้องคิดอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกนะครับ <laughs> คิดอยู่ทุกลมหายใจนั่นเข้าออกนั่นแหละเป็นผู้ฆ่าเห็นไหมคือดับรู้ทันแล้วก็ระงับมันฮะคือสมมุติเราโกรธเนี่ยเรารู้ทัน เรามีสติแล้วเออทำไมเราโกรธเรากำลังโมโหเขาหรือเปล่า เราถ้าเราเรารู้อย่างนี้แล้วเราจะ เราจะหยุดหยุดระงับความโกรธเราทันทีนะแล้วก็ดับระงับมันทันทีนะครับอันนี้เป็นความลับนะ ความลับคือ ท่านบอกว่าเป็นบอยคอตคือคว่ำบาตรแต่ผมที่ที่ลุงบอกว่ามันเป็นหักดิบเลยเลยนะครับหักดิบมันเลยนะครับ แล้วก็รู้ทันนะรู้ทันกิเลสเรานะครับ แล้วก็ มาบทที่เมื่อเมื่อกี้พูดถึงความลับเนาะอันนี้มันเป็นทางลัดนะฮะ อันนี้บทที่บทบทที่สามสิบหกวันที่สามสิบตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสี่อันนี้ก่อนก่อนที่ลุงจะเกิดอีกนะเนี่ย <laughs> คือทางลัดเนี่ยมัน ทางลัดคือ อะไรอ่ะ ถ้าไปดูย้อนหลังลุงน่าจะเป็นคลิปที่สองนะที่ลุงบอกว่าลุงไปโรงเรียนน่ะ ลุงไปทางลัดไงคือไปหลังบ้านข้ามคลองถึงโรงเรียนไงแต่ว่า ไปแบบอ้อมๆก็คือไปทางด้านหน้าผ่านบ้านใครไม่รู้กี่หลายคนผ่านตลาดผ่านวัดผ่านสะพานเห็นไหมแล้วถึงเข้าประตูหน้าซึ่งลุงถือว่ามัน มันเป็นทางที่มันมันยากและมันยาวอ่ะมันเสียเวลาลุงก็เดินทางลัดอันนี้ท่านมาบอกถึง ทางลัดเลยนะครับทางลัด ทางลัดสู่นิพพาน <laughs> นิพพานนี่ไม่ใช่ว่านักบวชหรือว่าพระ เอ่อเท่านั้นนะที่จะค้นพบนะ <laughs> ในหนังสือไม่รู้ว่าเล่มนี้หรือเปล่าท่านบอกว่า เอ่อความ การดับทุกข์หรือถ้าพูดถึงว่าการนิพพานคือการดับทุกข์มันก็ใช่นะแต่ถ้าเราเป็นชาวบ้านนะบอกว่าเราเฮ้ยไอ เรานิพพานแล้วเนี่ยมันมันเวอร์ใช่ไหมมันสูงเกินไปใช่ไหมท่านก็บอกว่า อ่า งั้นเราเป็นเอาดับทุกข์แล้วกันนะพ้นทุกข์มันก็สูงไปคือเราดับทุกข์อ่ะ คือเราดับปัญหานั่นน่ะ ท่านบอกว่ามันมีทางลัดของมันอยู่นะฮะ ทางลัดนอกจากจะเป็นเป็นการตัดลัดที่สุดแล้วตัดลัดที่สุดแล้วนะนอกจากนอกจากจะเป็นการตัดลัดที่สุดแล้วนะ ยังง่ายได้ที่สุดเท่าที่จะง่ายได้ได้ อยากพิมพ์หนังสือเล่มนี้แจกนะเนี่ย นอกจากจะเป็นการตัดลัดที่สุดแล้วนะตัดลัดที่สุดแล้วนะยังง่ายได้ที่สุดเห็นไหมเท่าที่จะง่ายได้ได้ง่ายได้ที่สุดง่ายมากอ่ะคือลัดเลยอ่ะไม่ต้องเดินอ้อมนะ สำหรับผู้ที่มีการศึกษาน้อยเห็นไหม น้องๆหลายคนบอกว่า มา อยากกดถูกใจลุงแต่ว่า ยังไงอ่ะไม่มีเวลาดูมัวแต่ไปเล่นเกมแล้วเปิดให้แม่ฟัง เขาไม่เข้าใจนะ แต่ว่า ท่านบอกว่าสำหรับผู้ที่มีการศึกษาน้อยเห็นไหมน้อยยังไม่พอนะแม้น้อยที่สุด น้อยและแม้น้อยที่สุดอีกนะ อันนี้แม้น้อยที่สุดคือ คือมากกว่าการศึกษาน้อยนะแม้น้อยที่สุดก็คือ ขอให้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องเถอะฟังลุงพูดรู้เรื่องเถอะนะ เห็นไหม แม้น้อยที่สุดแต่ยายแก่ ยายแก่ตาแก่ที่ไม่รู้หนังสือเห็นไหม ท่านเหมือนท่านมองแล้วท่านมองทะลุอ่ะเพราะว่า คือท่านช่วยไม่ได้อยากจะช่วยคนที่ ที่มีการศึกษาอย่างเดียวคนที่ ตาแก่ยายแก่หรือว่าคนที่อ่านหนังสือไม่เป็นอ่ะ อันนี้เขาเขาก็บอกว่ามันยังหลุดพ้นได้เนี่ย ความจำได้อย่างแม่นยำว่านะเราเราต้องทบทวนความจำได้อย่างแม่นยำว่าเราจะบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ด้วยปัญญาทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น <laughs> เห็นไหมมันย้อน มันย้อนไปหาที่ลุงพูดคลิปแรกๆหรือว่าตั้งแต่ลุงโปรโมทเว็บลุงแล้วอะว่า อ่าอันนี้คือหัวใจของเซนไงเซนที่ลุงบอกกลมๆอ่ะไอ้กลมนี่คือเขาบอกให้ ให้เป็นคนที่ยังไงอ่ะ เป็นคนที่คล่องแล้วก็ปล่อยวางไม่มีเหลี่ยมมีมุมอ่ะคือเป็นคนที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมนั่นแหละคือเป็นคนง่ายๆนะ จะบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ด้วยปัญญาทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นเห็นไหมเพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นนะจึงหลุดพ้นเห็นไหม <laughs> เห็นไหมคือไม่ยึดมั่นถือมั่นนะไม่ยึดมั่นถือมั่นก็คือ ยังไงอ่ะคือปล่อยวางไงปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นใน ในทรัพย์สมบัติเราทั้งปวงเห็นไหมลูกเมีย ลูกเมียลูกนี่ก็เหมือนลุงว่านั่นนะเราอย่าไปยึดมั่นว่าเราเขาจะต้องเลี้ยงดูเราดิมาคอยดูแลเรานี่เราอย่าหวังดิใช่ไหมแต่ว่าถ้าเขามาเลี้ยงดูเราหรือว่าดูแลเราอันนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งคือความผลพลอยได้ไง แล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นน่ะจึงหลุดพ้นเห็นไหม หลุดพ้นจาก ซึ่งทำให้เกิดตัวกูของกูนั่นเองเห็นไหม <laughs> ตัวกูของกูก็คือ ทำใจเราเนี่ยให้มันง่ายๆสบายนะเราอย่าไป จมปลักอยู่ความทุกข์นะเรามีทุกข์เราต้อง รู้จัก รู้จักอารมณ์ตัวเองว่าเราทุกข์เพราะอะไรนะเรากำลัง เรากำลังโมโหเรากำลังหลงเรากำลัง อะไรอะสิ่งทั้งปวงที่มันเข้ามาอยู่ในใจเราอะนะ มันเข้ามาอยู่ในใจเราแล้วทำให้เรา เกิดความวิตกตกกังวลนะเราเกิดความทุกข์นะเกิดความไม่สบายใจนะ เราก็ต้อง คราวที่แล้วลุงบอกว่าสมาธิ <laughs> สมาธินี่ลุงก็ ลุงก็ว่ามันยากไปนะ อะไรอ่ะสมาธิง่ายๆของลุงคืออะไรอ่ะ ตั้งสตินะตั้งสติ ตั้งสติหายใจช้าๆนะ ตั้งสติหายใจช้าๆหรือจะหลับตาก็ได้นะทุกอริยบทอริยบทนะทำได้นะนั่งนอนเดินขับรถได้หมดนะเข้าสมาธิสำหรับลุงนะไม่จะไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งกรรมฐานนะคืออย่างลูกลุงนี่บอกว่าเข้าสมาธิหลับทันทีเข้าสมาธิสำหรับเด็กๆก็คือหลับตาแล้วก็ปิดไฟนะปิดไฟแล้วก็ทำบรรยากาศให้มันเงียบนะ แล้วก็บอกตัวเองว่าเราจะหลับแล้วไง บอกลูกเราจะหลับแล้วก็ทำสมาธิก็คือหลับตาแล้วก็ หยุดคิดเรื่องทั้งมวลนะครับ เพราะฉะนั้นการการตั้งสติก็คือ การเข้าสมาธิอย่างหนึ่งนะถ้าเราคิดว่ามันง่ายนะเพราะฉะนั้น ตัวกูของกูคือจะหลุดพ้นยังไงจบนะ แล้วเดี๋ยวลุงจะไปคุยอีกรอบหนึ่งนะ ไม่รู้นะถ้ามัน ถ้ายังมีคำถามเข้ามาเยอะๆนะลุงพูดเร็วไปแล้วก็มั่วเพราะว่า เพราะว่าหลานลุงน้องลุงบอกว่ามันมันนานไปนะให้ได้ไม่เกินสิบห้านาทีนะ แล้วก็มันแบบ พูดแบบเร็วมากนะเร็วมากแล้วก็มันสปะสปะไปเรื่อยนะมันมัน มันคิดอะไรไม่ทันนะ เดี๋ยวไปต่อกัน สรุปแล้ว มานั่งดูคลิปที่อัดไปก่อนหน้านี้มันยาวไปนะฮะมันจะอึดอัดนะฮะมันจะได้ถึงยี่สิบนะฮะก็เลยว่าคลิปที่จะจะขอบคุณหรือว่าตอบแทนท่านที่ ให้กำลังใจนะครับ ก็ ก็ลุงก็ยังมั่วๆอยู่เพราะว่าที่จริงมีคนติดตามประมาณยี่สิบเจ็ดคนเนาะแต่ว่าเข้าไปดูในใน ในช่องของ YouTube Studio มันมันเช็คผู้ติดตามได้แค่สองคนนะคนหนึ่งอยู่ญี่ปุ่นนู่น ก็คงรับของขวัญไม่ได้อีกคนหนึ่งก็อยู่ไหนไม่รู้แล้วนอกนอกนั้นประมาณยี่สิบกว่าคนนี่ เขาบอกว่ามันเขาเขาปิดการติดตามไงเราเลยไม่รู้ครับก็เลยว่าเอ๊ะคิดว่าเราจะแจกยังไง เช้านี้ก็ ลูกก็นอนอยู่เราก็ไปเปิดเปิดใน เปิดคอมดูเฮ้ย จะแจกยังไงดีอ๋อแจกใน แจกผู้ถูกใจแล้วกันทุกผู้ที่กดถูกใจประมาณยี่สิบเก้าคนนะก็ก็เอาเอาคลิปของลูกแล้วกันนะเพราะว่าเด็กมันมันบริสุทธิ์นะ ก็ มีเพื่อนประมาณยี่สิบเก้าคนนะก็เดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งนะฮะเป็นคลิป คลิปสวัสดีปีใหม่หรือว่า Merry Christmas แล้วกันนะฮะเพราะว่ามันใกล้สิ้นปีแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งสำหรับผู้ที่จะได้รับรางวัลอะไรนั่นเดี๋ยวก็คอยติดตามดูแล้วกันนะคือมี big surprise หนึ่งคนคือคุณ ครูนุชนะครับซึ่งเป็นเพื่อนที่สมัยเรียนอยู่บ้านเราด้วยกันละตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ป สี่จนถึงชั้นป หกอะครับก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะเขาแชร์คลิปของเขาของผมนะฮะของน้องภูเนี่ยไปลงใน Facebook ของเขาผมก็ขอบคุณเขามากนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมี big surprise ให้เพื่อนแล้วกันแล้วก็อีกยี่สิบเก้ากว่าคนนั้นมีอะไรเดี๋ยวติดตามนะฮะมีคลิปหนึ่งแล้วกันครับคลิปสวัสดีปีใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ